กุญแจจะเอาไปยัง
กุญแจมาแล้วค่ะ
เอาไปแล้วนะ
สวยเปล่า
อันนี้คือเราเปิดปิด
รถสวยไหม
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ
ไฟฟ้า
ใช่กด ลองเปิดเหมือนเมื่อกี้อะแต่ว่าพอปิดแบบกดตรงนี้
เปิด ปิด
อ๋อเป็นระบบไฟฟ้าแล้ว
ผมมันก็ลงมาเอง
อ่า
แล้วมันมีเซ็นเซอร์อะไรเบรก
มีถ้าเกิดมีอะไรหนีบ แต่ว่าไม่ควรดีกว่าเคยเห็นคลิปต่างประเทศมันไม่ได้ระบบมันไม่ได้เทพขนาดนั้นหรอก มันหนีบ
ผมเห็นหนีบนิ้วขาดเลยนะ
ใช่คือมันเหมือนต้องหนีบตัวใหญ่ๆอะไรแบบนี้มันถึงจะ นิ้วบางทีมันไม่รู้ว่าเป็น
ไอ้ตรงนี้คือเขาไปทำมาเพิ่ม
ไม่ใช่ครับมันเป็นชุดแต่ง
ไม่ใช่
ใช่มันเป็นชุดแต่งถามว่าถอดได้ก็ถอดได้แหละ
เวลาขึ้นรถ
แต่ถอดก็ skill น่าจะไม่เท่าเพราะ
ได้เปล่าวะ
เงินเลย
มันก็จะความต่างคือต้องขัด ถ้าไม่อยากได้นะแต่ว่ายังไงก็ต้องใส่เพราะว่าล้อมันล้น ล้อมันล้น
ถ้าเกิดผมออกจากรถแล้วนี่คือขาดแล้วใช่ไหมประกันที่รับประกัน
ไม่มันมีประกันอยู่
ผมขาดแต่ เรื่องเครื่องอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้เช็ค
อ๋อ
พวกตัวสีอะผมโอเคหมดแล้ว
อ๋อ ดูได้เลยครับ
เครื่องไม่มีปัญหานะเขามีของวันทูคาการันตีให้เลยค่ะ
เห็นเอกสาร
มีเล่มเห็นแล้วใช่ไหม
ค่ะพี่ดาขึ้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ
แล้วพวกภาษีอะไรอยู่
ภาษีเรียบร้อยแล้วค่ะป้ายภาษีอยู่หน้ารถแล้วก็พรบวางอยู่ที่เบาะนะคะ
ครับ
ติดให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ เป็น push start ค่ะ
นี่มันจะมีตัวนี้แหละมันเป็นบริษัท
ใช่เนี่ยอันนี้การันตี
เกี่ยวกับช่าง ใช่
อันนี้ดีเซลขับสอง
ใช่ดีเซลขับสองครับ
ไฟเฟอร์เปิดยังไงนะ
ไฟรู้สึกมันเป็น auto นะ
ใช่เหรอ
ใช่มันเปิดให้แล้ว พอกลางวันปุ๊บมันก็
ต้นมันยังไม่เปิดอ่ะ ต้นมันยังไม่เปิดหรือว่ามันต้องรอขับก่อนหรือเปล่า
ออโต้ ไอ้อันเนี้ยมันไม่ออโต้
แต่ถ้าออโต้เนี่ยกลางวันมันจะดับไม่หมด
ออโต้
ถ้าเป็นรถโตโยต้ารถกระบะเดี๋ยวนี้มีแค่รถไฟอะ
ภาษีอยู่
ใช่ครับภาษี69 ครับ
ค่ะป้ายภาษีติดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ปริ้นสำเนาไว้ให้นะคะติดรถ
ได้ครับ
แต่ในนั้นมันน่าจะมีอยู่แล้วแหละ
มีไหม
เดี๋ยวพี่ปริ้นให้ใหม่
ลูกเปิดไม่เป็นมาต้องไปศึกษาก่อน
แต่ศึกษาระบบไม่เป็นถ้าทำไม่เป็น
ใช่ ไปตัดหมอกอะ
ไปตัดต่อ
มันมีข้อมูล
อ้าวติดแล้วติดแล้วไฟตัดหมอกติดแล้ว
ที่เปิดไฟเลี้ยวหน่อย ครับ ขับไม่เป็นมาได้ไง
ไม่ตกถ้ามันขาดมันจะกระพริบรัว
ค่อยๆศึกษาไปค่อยๆเล่น
ครับ
แล้วก็ลบกดลบ แต่มันกดได้สองฝั่งเลย มันมีทั้งข้อดีข้อเสียที่ ไอ้ลบกดลบสีลูก
แล้วมันมีตัวล็อกแบบรถญี่ปุ่น
ตัว
ล็อก
อ๋อล็อกเด็กแล้วมี
ล็อกเด็กมีไหม
ล็อกเด็กมีครับ
แต่เข้าโแล้วมันเราต้องไปกดปิดเองที่ท้ายหรือว่ากด
ไม่เป็นไร ใช่น่า ไม่แน่ใจลองดู อ๋อได้เลยโอเค
อ๋อ ได้ ลดระดับเกือบ2 ล้าน
เออไฟแดงนี่ร้าน
เออใช่ใช่ป้ายแดงล้าน
ปลาย ใช่ไหม
ห้า
หืม
ชอบไหมตัวเล็กชอบไหม
ได้ชอบไหม
อันเนี้ยพรบนะคะ
อันนี้คือแผงเก่า
ดูสิ
อ๋อแล้วก็เวลา ฝาน้ำมันเนี่ย
นี่ค่ะไฟ
ปิดไว้แค่ตรงนี้
ไอ้ก่อนเนี่ยเวลาเปิดฝาน้ำมันอ่ะ ใช่ที่ต้องกดล็อกตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็
ครับ
ปิดปั๊มมันจะรู้เองโอเค ใช่เพราะว่าที่พอเราขับไปแป๊บนึงมันจะล็อก
ล็อก กดล็อกประตูก่อน
ก็6นะ